สวัสดีครับทุกคนดูจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซื้อแพ็คสติกเกอร์ 3 ดาวในร้านลูกอมดาวราคา 2,000 ลูกอมดาวนะครับผมไอดีเนี่ยผมเนี่ยส่วนใหญ่จะขาดแต่สีทองนะเนี่ยขาดสีทองนะครับ อันนี้ก็ขาดสีทองนะ อันนี้ก็ขาดสีทอง ส่วนใหญ่นะครับจะขาดสีทอง เดี๋ยวมาดูกันนะว่าไอ้แพ็คสติกเกอร์ 3 ดาวที่ขายในร้านลูกอมดาวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้สีทองไหมนี่นะครับ ราคาแพ็คละ 2,000 ลูกอมดาวนะครับ ซื้อสูงสุดได้ 30 แพ็คนะ ผมมีอยู่ 50,000 ลูกอมดาวเนี่ย น่าจะได้ประมาณ 25 แพ็คนะครับอ่ะมาผมซื้อเลยนะมับ มับ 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 อะไรเนี่ย10 11 2 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25หมดแล้วนะครับลูกอมดาวไปเราไปเปิดกัน ดูสิ สีทองจะแตกไหมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง7 วันนะครับ เดินไปนะแพ็คแรก ทองมา ปึ๊บ ไม่ทองนะ ทองมา ไม่ทองอีก ทองไหมไม่ทอง ยังไงเอ้าทองเฮ้ยเหมือนจะ <laughs> ด้านใหม่นะครับ ไปต่อสีทองมาหนึ่งอันแล้วนะ ไม่ทองนะครับไม่ทองนะ ไม่ทองนะ ไม่ทอง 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 ทองทุกคนทองสั่งเปล่าเนี่ย ทองสองอันแล้วนะ ไม่ทองนะครับไม่ทองนะ ไม่ทอง ยังไงไม่ทอง ทองเออไม่ทอง ไม่ทอง ไม่ทองเหลือหลายแพ็คมาเหลือหลายแพ็คอยู่นะ ทองไม่ทองเดี๋ยวไปเช็คก่อนนะว่า มันครบไหมเฮ้ยได้2อันเลยเหรออันนี้ครบนะครับ ได้ลุ้นจีดาร์กนะ ได้ลุ้นจีดาร์กได้500เพชรด้วยอันนี้แหละ จะได้นี้ใช่ไหม ก็ยังขาดสีทองอยู่นะโอ้โหแต่อันนี้ไม่ค่อยดีอะ อย่างลุ้นตำนานอะอยากได้ไอ้สีทองที่ลุ้นตำนานอะตรงไหนวะเนี่ย นี่ไงอยากได้อันเนี้ยก็จะได้ลุ้นตำนานไง อ่ะไป เปิดนะครับไปเปิดอันที่เหลือ กี่แพ็คเนี่ยเหลือประมาณ 5-6 แพ็คเนาะ มา ทอง ไม่ทองนะ ทองไหม ทองเก๊ะ ทองม้วน ทองลูกทองไม่ทองอีก เอ้ยทอง ซ้ำปะเนี่ย กลัวซ้ำที่ผายเลย อ้าวนี่ซ้ำแน่ๆนะครับซ้ำอันก่อนหน้านี้ ทองลูก ไม่ทอง ไป เฮ้ยไม่ซ้ำอะไรเนี่ยโอ้โห 2,000 ลูกอมดาว แลกนะครับแลก ปั๊บ มาแลกเนี่ยลุ้นตำนานใช่ไหม มีอะไรเนี่ย พื้นหลังด้วยนะได้500เพชรอีกเฮ้รับ ปั๊บไปลุ้นตำนานกันทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ไปลุ้นจี้ดาร์กโถ่ไอ้พูดผิดนะ ปั๊บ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  ได้พื้นหลังไปปั๊บ รับไป500เพชรปั๊บรับแสงไปรับลูกอมดาว 2,000 มา ตั๋วสุ่มจี้ดาร์ก ยังไง ดาร์กไหม โอ้โหสปริงไดโน่ โอ้อยากลุ้นตำนานนะทุกคน ได้ของไม่ดีอีกนะซื้อได้ไหมเนี่ยซื้อได้นะครับซื้อได้ครับ 2,000 ลูกอมดาว อย่างนั้นยังเหลือโควต้าตั้ง4อันนะ มา ทองลูก ทองม้วนนะไม่ได้นะครับไม่ได้ สีทองนะไม่ได้สีทองก็ จบนะครับทุกคน อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่อยากจะลุ้นสีทองก็ไปซื้อกันได้นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย